โอ้ย
วันที่28
สุดยอดมา ป้าบรรยากาศไหม เจ๋วดีว่ะ มาได้พี่น้องเด้อ สุดยอด โอ้ยสั่งอย่างเดียวอยากจะทำแตกว่ะ ใส่บ็อกเซอร์ ขาดาดเบิ่งเอา เกี่ยวยัง กินข้าวส้มตำภาพอยู่ในกล่องเป็นฟ้านี่นะงามมากเลย
นั่นบอก
แต่ถ้าเบิ่งเอาเลย
ฟ้าเนี่ยตั้งแต่ พอ ไปผาเหี้ยมาเอาภาษาไล่สอง
โอ้จางว่ะคือ
ไปเฮ็ดฝาเฮือน
เจียวจางว่ะ
ฮะ
เจียวจาง
จางแล้วบ่ได้ใส่เกลือ น้ำปลาเนี่ย ใบใส่ผงชูรส
โอ้ เดี๋ยวของไปเลย
บ่ได้ใส่หยัง
ใส่หยังใส่ถ้วย
ใส่แต่ถ้วย
โอ้
เอามาจ้ำมือ พอสารไล่สองไล่สาม ไล่คูพอสารเป็นเด้ งาม บัดนี้เขามาจ้างให้พอสาร ไปเฮ็ดอันรีสอร์ท แผ่นละพัน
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 ประสานกัน
สาร ไปแบกไม้ลงมาแล้วก็สานให้เขาเฮ็ดให้เขาแผ่นละพัน มันบ่มีเงินเนาะ2 เมตร 2 เมตรคูณ2 เมตร
โอ้พอเฮ็ดอยู่
ฮะ
พอเฮ็ดอยู่ บางมันยากผมไปเอาไฟไฟล่ะ
ไปเอาอยู่ผาเฮีย ไม่เฮียนี่ไม่เฮียนี่นะ ไม่เฮียนี่นะมอดบ่กินนี่ไม่นี่มอดบ่กินนี่ ทน
เป็นจังได๋มันสิได้เนาะ
จ้างเขาไปแบกลงมาพอสิสาร
เนาะ
เออ จ้างเขาไปแบกลงมาแต่ผาเฮียบ่อึดไม่อยู่ผาเฮียไม่อันนี้นะ
ยามใดมันบ่เหีย
ฮะ
ยามใดมันบ่เหียเขาสิไปจ้างเขา มีตลอดบ่
มีตลอด
เพราะตอนนี้ไฟใหม่ยังบ่ได้
ใหม่มันใหม่มันก็บ่ใหม่มันบ่เข้าในดง ใหม่มันอยู่ในดงใหม่ เอามาเขามาทุบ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 แล้วก็สาน
เดี๋ยวค่อยจะออกทุนให้
สานไล่สองนี่ละเขาเออไล่สองอ่ะ สานไล่สอง สานอ้อมฝาเฮือนเบิด พระเจ้าวะ เจ้าก็ทนอันทนแต่เนาะทนสานทนเฮ็ด มันก็ หักอยู่ว่าซั่น มันจะลมบ่พัด
บ่
สานไล่ขัด ลมมันเข้าได้ มันมีไล่ขัดไล่สองไล่สาม
อันนี้ร่มเขาได้บ่เนี่ย
ฮะ
อันนี้ร่มเขาได้บ่
นั่นก็
ร่มเขาได้บ่
บ่เข้าเลย พอเวลาเฮาสานเฮาจะเอาไม้ตอกตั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 กเข้าไปนะ ให้มันแน่นๆนะให้มันแน่นให้มันเจ็บๆนะ ให้มันเจ็บๆนะ
โอ้ไม่จวบเมื่อวานนี่ว่ะ
ฮะ
ว่านเสียบดี
แซ่บเนาะ
ว่านย่างใส่เสียบป่ะ
ย่างหมูก็แซ่บเนาะ
บ่ปานใด กินมาม่าไปแล้ว
มื้อนี้ก็เฮาก็ซื้อมาจากเซเว่นเนาะของเซเว่น
อะไรของตลาดมา
ของตลาดเมื่อวานพ่อก็ซื้ออยู่รถก็มาขาย นี่ถ้าบ่เบิดก็ต้อยอีก
ว่าแล้วเดี๋ยวเราต้องมากินกินไก่
พ่อซื้อมาให้อยู่เด้อ เจ้า ซื้ออยู่
กินแม่นปากอยากแม่นท้องคือปีกแม่นขา
ร่มพี่น้องเอ้ยร่ม
มาเลยทานแต่รู้ว่าตามแค่ทาน
แม่ครับ หมูตัวนี้คือบ่ ไปทานดู
เออ
ปิ้งหมูแซ่บๆเลยแต่
จะเตือนฮะ
ปิ้งหมูแซ่บๆ
ไม่ขอยังว่าปิ้งหนูมันแซ่บกว่ามันปิ้งหมูมันนี่
เราใส่เกลือยังแซ่บเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงนำกันเด้อ สุดยอด กินข้าวชมจันทร์ ความสุขนั้นมันอยู่ที่นา เอ้ย โอ้ยอมรับกล้องพญาสั้นชัดดีว่ะใส่ห้องไปอีก อย่าว่าเพิ่นเกินเลเวลอีกแล้ว เกินลิมิต
ที่รถแต่
อืม
กินบ่
อืม
ก็บ่กินปิ้งหนูเลย แซ่บ
ปิ้งหนูสิกินอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา ถึงบ้านก่อนประมาณ2 ทุ่มมันบ่2 ทุ่มสิพยายามอันนั้นอยู่ สิพยายามไอ้ กับดักจับโจร บ๊ายบาย
กินข้าวไฟข้าวหมอกัน
แซ่บ
แซ่บ ตัวนี้มันสุก
โอ้ย บรรยากาศ ผ่านทำไม เดี๋ยว ก็ไปอิ่มก่อน เราก็รู้กัน
นินจากินอะไรนินจา อืม
จาขายนี่นะขายแล้วปะ โอ้ยว่าแม่นรถผู้ใด
อะไรอ่ะ
เอาปลาใหม่มารับคน
ต้องไป เออจะมาเจอมือเต่าอ่ะ
เออ โอ้โหรถผู้ใด
สมัยเป็นปลาใหม่
รับครับ
สมัยทำงานปลาใหม่ รถลงมารับย่าง บ้านโคกกลางมึงแหนะ จนมาหอดอัน
เข้าใจ
พี่ อันทางสายอัน ไปเตาง่อยไป
ปลาใหม่มันต้องออกยาก
วิทยุก็บ่ติด
เอา ลงคลิปนะ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ